สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ และวันนี้เองครับทุกท่านเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ แอดมินจะพาทุกท่านบินข้ามไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ว่าตอนนี้เขามีกระแสอะไรเกี่ยวกับคู่ของซุปเปอร์เล็กกับทางด้านทาเครุครับ ซึ่งวันนี้ครับแอดมินก็จะพาทุกท่านไปดูครับ ว่าชาวญี่ปุ่นครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าซุปเปอร์เล็กกับเจ้าทาเครุ ซึ่งเรียกได้ว่าประสากีฬาแล้วกันนะครับฮีโร่ของประเทศเขาโดนยำจนเละเลยครับ ทางด้านเจ้าทาเครุเองครับ อาการตอนนี้ก็ถือว่าหนักเอาเรื่องครับ ก็อย่างที่เราทราบกันไปนะครับ ว่าเจ้าทาเครุเองนั้นก็ถือว่าเป็นฮีโร่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักชกในดวงใจของชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งเลยครับสำหรับเจ้าทาเครุเองครับ หลังจากที่จบไฟต์นี้ลงไปครับ ก็ถือว่ามีกลิ่นไอของการพูดถึงเจ้าเทนชินครับ ซึ่งเจ้าเทนชินนั้นก็เคยได้ออกมาบอกนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าทาเครุเอาชนะทางด้านซุปเปอร์เล็กให้ได้แล้วครับ ซึ่งเจ้าเทนชินนั้นครับ แฟนมวยชาวไทยและคนไทยของเราครับ น่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าเขาปราบนักมวยไทยมานับต่อนับแล้วครับ และเจ้าเทนชินคนนี้เนี่ยแหละครับ เป็นคนปราบเจ้าทาเครุด้วยครับ และก็เป็นคนที่ชนะรถถัง และก็เป็นคนที่back kick ใส่ทางด้านวันฉลองครับ เรียกได้ว่าวันฉลองหามเปไปเลยทีเดียวครับ ก็ถือได้ว่าทั้งสองคนครับทั้งเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเองครับณตอนนี้อันดับโลกของเราก็พุ่งขึ้นไปแล้วในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ ได้ชนะทั้งทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์และก็ชนะทางด้านทาเครุเซกาวะและทางด้านเทนชินเองครับ ก็สามารถชนะได้ทั้งสองคนนี้เช่นเดียวกันครับ ทั้งรถถังและก็ทางด้านทาเครุเซกาวะครับ ซึ่งหลายคนครับก็น่าจะเข้าใจครับ เรื่องของเจ้าเทนชินณตอนนี้ครับ ได้หันไปเอาดีทางด้านกติกามวยสากลเป็นหลักเลยครับ เนื่องจากหาบทท้าทายใหม่ๆสำหรับเขาครับ เรียกได้ว่าความเหมาะสมของทั้งคู่ครับ ทั้งซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับทางด้านเจ้าเทนชินนั้น ความเหมาะสมตามจินตนาการนั้นถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งครับ เพราะว่าทั้งสองคนเองต่างชนะคู่ต่อสู้มาเหมือนกันครับ ทั้งรถถังและทาเครุ ถือว่าเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ครับ ที่พวกเขาสามารถผ่านมาได้ครับ และในวันนี้เองครับแอดมินจะพาไปเจาะคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเทนชินครับ ในเหตุการณ์ที่ทาเครุนั้นได้แพ้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ เรามาดูแฟนๆมวยญี่ปุ่นครับ พูดถึงเทนชินว่าอย่างไรในเหตุการณ์นี้ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาที่ท่านแรกครับบอกว่าฉันคิดว่าทาเครุกำลังคิดถึงโลกของนักชกชาวญี่ปุ่น เมื่อเขาชกไฟต์นี้ หลังจากแมตช์ที่เจอกับเทนชิน ทาเครุ เทนชินก็หายตัวไปจากโลกแห่งคิกบ็อกซิ่งและทาเครุซึ่งเป็นฐานมั่นสุดท้าย ไม่มีดาวรุ่งเหลือสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่งดังนั้นทาเครุคงไม่มีทางเลือก นอกจากทำมันให้ดีที่สุด ซึ่งในคอมเมนต์นี้ครับก็เป็นการตัดพ้อออกแนวตัดพ้อนิดนึงครับ หลังจากที่เจ้าทาเครุเองครับโอ้พ่ายแพ้กับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กอย่างยับเยินครับแฟนมวยญี่ปุ่นเองครับถ้าเกิดว่าเจ้าเทนชินยังอยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยครับถ้าเกิดว่าทาเครุแพ้ยังสามารถเอาเทนชินกลับมาชกได้ครับแต่ตอนนี้ครับทางด้านเทนชินเองก็ไม่ได้อยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วครับประมาณว่าไปอยู่ในกติกาอื่นคือกติกามวยสากลนั่นเองครับหลังจากนี้ทางด้านทาเครุเองก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดไปเลยครับก็คงจะน่าเสียดายครับสำหรับแฟนมวยญี่ปุ่นครับถ้าเกิดว่าไฟต์นี้ถ้าเทนชินยังอยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับเขาก็คงปลุกระดมเอาเทนชินมาสู้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนครับถึงแม้จะไม่ได้สู้กันจริงๆครับแต่ว่าสู้กันด้วยกระแสครับอย่างน้อยเขาก็ยังมีฮีโร่ยืนอยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งของประเทศเขาครับท่านต่อมาครับบอกว่าฉันอยากให้ONEจัดงานที่ประเทศญี่ปุ่นประมาณ 6 ครั้งต่อปีในอนาคต ท่านต่อมาครับบอกว่าสไตล์ของทาเครุไม่สามารถแข่งขันกับผู้เล่นระดับท็อปได้ แต่ถึงแม้เขาจะแพ้แฟนๆของเขาก็ยังติดตามเขาอยู่ อย่างไรก็ตาม ฉันรู้สึกว่านั่นอาจเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้ทาเครุไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการชกนี้ได้ นอกจากจะเดินซุ่มซ่ามและเอาร่างกายที่แข็งแรงเดินปะทะ เทนชินและซุปเปอร์เล็กมีทักษะระดับสูงในการโจมตีโดยไม่ต้องโดนโจมตี แต่ฉันรู้สึกว่าจุดประสงค์หลักของพวกเขาทั้งสองคน คือการมุ่งเน้นไปที่ชัยชนะ คอมเมนต์นี้ครับก็อารมณ์ประมาณว่าทั้งซุปเปอร์เล็กและทางด้านเทนชินเองครับ ถ้าเกิดว่าจะให้โดนต่อยโดนเตะง่ายๆ คงเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ คล้ายๆนะครับว่าเจ้าเทนชินกับเจ้าซุปเปอร์เล็กนั้นดีกรีเท่ากันครับ ซึ่งเป็นการชกที่มีทักษะสูงครับมากกว่าเจ้าทาเครุครับ ก็ถือว่าคอมเมนต์นี้นั้นครับก็ยังมองครับว่ามีตัวสู้ทางด้านซุปเปอร์เล็กอย่างเจ้าเทนชินอยู่ครับ มาคอมเมนต์ต่อมาครับ พูดตามตรงนะ ทาเครุแพ้เทนชิน เพราะมันทำให้มูลค่าดีกรีของเจ้าทาเครุลดลงครึ่งหนึ่ง ฉันเลยเลือกที่จะไม่สนใจแมตช์นี้เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าและก็มีคนมาตอบนะครับว่าแล้วทำไมคุณถึงดูวิดีโอนี้ล่ะ ในคอมเมนต์นี้เองครับเขาก็คงจะเห็นว่าทางด้านทาเครุเองครับนั้นก็เป็นรองครับไม่ใช่เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นครับ เพราะว่าพ่ายให้กับเทนชินมา เราก็คงจำไฟต์นั้นได้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เองครับแฟนมวยญี่ปุ่นครับก็พยายามชูทางด้านเทนชินขึ้นมา เพราะว่าเรากำลังสู้เบอร์ 2 ของเขาครับ เบอร์ 1 จริง ๆ ตัวบอสจริงๆ นั้นก็คือเจ้าเทนชินนั่นเองครับ ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อถึงจุดที่รถถังและทาเครุเซกาวะพ่ายแพ้ให้กับเทนชิน ท่านต่อมาบอกว่าแฟนๆของทาเครุมีนิสัยที่ไม่ดีที่จะพูดว่าเมื่อเทนชินมีกติกากฎเกณฑ์ที่สนับสนุนเทนชิน แต่เมื่อมีกฎกติกาที่สนับสนุนทาเครุ พวกเขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาอย่างรุนแรง และบอกว่าพวกเขาอยู่บนพื้นฐานและข้อตกลงร่วมกันเสมอ ซึ่งเป็นความคิดที่ไร้สาระสิ้นดี ท่านต่อมาบอกว่าทุกคนกำลังลืมสิ่งที่สำคัญ เทนชินมีอันดับ ranking ที่ต่ำกว่าทาเครุ นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องต่อสู้กับทาเครุ โดยปกติแล้วผู้ที่มีอันดับสูงกว่าย่อมจะแข็งแกร่งกว่าใช่ไหม ท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าทุกคนกำลังลืมสิ่งที่สำคัญไปนะ เนื่องจากเทนชินเคยต่อสู้กับใครที่มีอันดับสูงกว่า นั่นก็คือทาเครุ ดังนั้นทาเครุจึงพ่ายแพ้ให้กับเทนชินที่มีอันดับที่ต่ำกว่าเขา คอมเมนต์นี้ครับก็ถือว่าพูดถึงเรื่องอันดับครับ นั้นเรื่องอันดับไม่สำคัญเลยครับ ก็เหมือนกับเทนชินครับ สามารถชนะทางด้านทาเครุได้เหมือนกันครับ ซึ่งตอนที่เจอกันครับ อันดับของทางด้านเจ้าเทนชินนั้น ก็อยู่ต่ำกว่าทางด้านเจ้าทาเครุด้วยซ้ำครับ ท่านต่อมาบอกว่า CEO ชาตรีพูดเสมอว่า onechampionship คือนักเตะรุ่นไลท์เวทที่เก่งที่สุดในโลก และฉันไม่คิดว่าเทนชินจะเอาชนะซูเปอร์เล็กได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง 5 ยก ท่านต่อมาบอกว่านี่มันเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังมาก แต่เป็นไฟท์ที่ทำให้ฉันรู้สึกมากว่าเมื่อก่อนหากเทนชินยังอยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาอาจจะหลงไหลในการแก้แค้นให้กับทาเครุ และทำให้ซุปเปอร์เล็กเจอกับเทนชินเกิดขึ้นได้จริงในอนาคต ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อคุณจริงจัง ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ทาเครุเองที่จะถึงจุดสูงสุดของเขาที่จะสามารถเอาชนะทั้งเทนชินหรือซุปเปอร์เล็กได้ ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันครับสำหรับคอมเมนต์แฟนมวยญี่ปุ่นครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้าซุปเปอร์เล็กกับเจ้าเทนชินครับซึ่งในตอนนี้เองครับเจ้าทาเครุเองถึงจะพ่ายแพ้ไปครับก็ถือว่าทำให้หลายคนครับต้องพูดถึงเจ้าเทนชินครับเพราะเจ้าเทนชินเองชนะทั้งรถถังและชนะทางด้านทาเครุด้วยครับเหมือนกับเจ้าซุปเปอร์เล็กณตอนนี้เลยครับและตอนนี้ครับแอดมินเชื่อแน่นอนนะครับว่าทางแฟนมวยคอแฟนมวยของญี่ปุ่นเองครับน่าจะหาตัวดีๆครับมาจัดการทางด้านซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นการเปิดศึกในกีฬามวยไทยในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับที่นำมวยไทยบุกสู่ญี่ปุ่นครับและก็โชว์ได้อย่างสวยงามจริงๆครับนี่ก็ถือว่าเป็นการกีฬาครับเป็นการแข่งขันการพัฒนาต่อไปให้ดีไปเรื่อยๆในอนาคตทั้งสองชาติเองครับซึ่งไฟนี้เองครับจะเกิดได้หรือเกิดไม่ได้ครับมันก็ไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่าสมัยใหม่ยุคใหม่แล้วครับไม่แน่จริงๆนะครับเราอาจจะได้เห็นเจ้าซุปเปอร์เล็กชกกับทางด้านเทนชินจริงๆครับ ซึ่งจะได้ชิงความเป็นเบอร์หนึ่งไปแบบเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่ารุ่น 60 กิโลของเขาตัวท็อปๆนั้นนะตอนนี้นอกจากเจ้าทาเครุที่หลายคนก็ยังมองว่าเทนชินที่มีความเหนือกว่า และก็เป็นเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นครับ ก็ถือว่าพูดคุยกันสนุกเฮฮากันไปครับ สร้างสีสันให้วงการมวยของเราครับ และวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ